ถุงวิเศษของม้าน้ำ มีม้าน้ำตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในทะเลอุ่นๆแห่งหนึ่ง เขาแปลกไปจากม้าน้ำหนุ่มตัวอื่นๆตรงที่เขาไม่ชอบเลยที่ม้าน้ำตัวผู้ต้องอุ้มท้องอุ้ยอ้ายแทนตัวเมีย ดูช่างน่าเกลียดและน่าละอายจริงๆ คอยดูนะฉันจะไม่ยอมอุ้มท้องให้กับแม่ม้าน้ำตัวไหนทั้งสิ้นเลย เมื่อวันเลือกคู่ผ่านมาถึง เหล่าม้าน้ำหนุ่มสาวต่างไปรวมตัวกันที่วังน้ำทะเลอุ่น เว้นแต่ม้าน้ำหนุ่มตัวนี้ เขาหลบหนีออกมาหาที่ซ่อน แต่ทันใดนั้น เกิดพายุหมุนหมุนขึ้นอย่างรุนแรง เขาถูกพายุหอบไปไกลถึงหาดทรายแห่งหนึ่ง รอบๆตัวมีสัตว์มีสิ่งของที่ถูกพายุพัดมามากมาย รวมทั้งแม่ปลาน้ำจืดซึ่งบาดเจ็บไม่สามารถว่ายกลับไปที่แม่น้ำได้ และไข่ของเธอที่อมไว้ตอนเกิดพายุก็คงต้องตายไปพร้อมกับเธอ ม้าน้ำหนุ่มน้อยสงสารแม่ปลาจับใจ จนเผลอตัวอาสาว่ามาเลยมาเลยเอาไข่มาใส่ในถุงหน้าท้องของฉันได้เลย แล้วเขาก็ออกเดินทางอย่างมุ่งมั่น จนไม่ทันสังเกตเห็นหน้าท้องโยโย่ของตัวเอง และในที่สุด เขาก็เดินทางมาถึงแหล่งน้ำกร่อยที่เป็นดินแดนระหว่างน้ำทะเลกับน้ำจืด ฉันเอาลูกปลามาส่งจ้า เขาร้องบอกพวกสัตว์น้ำจืดด้วยความดีใจ พร้อมกับเปิดถุงหน้าท้องออก ลูกปลาตัวน้อยๆพากันว่ายออกมาทักทายญาติพี่น้องของมัน เหล่าสัตว์น้ำจืดต่างแสดงความชื่นชมและบอกว่า พวกเขาก็ได้ช่วยเหลือกุ้งมังกรไว้ตัวหนึ่งเหมือนกัน ม้าน้ำหนุ่มจึงไปเยี่ยมกุ้งมังกรตัวนั้นที่บ้านของกุ้งนาง กุ้งมังกรดีใจมากที่ได้พบสัตว์น้ำเค็มเหมือนตัวเอง เพราะเขาต้องหาผู้นำไข่มุกสีน้ำเงินไปถวายเจ้าสมุทรให้ทันในคืนวันเพ็ญมิฉะนั้นแล้วทะเลอุ่นจะหนาวเย็นกลายเป็นทะเลน้ำแข็ง ม้าน้ำผู้กล้าหาญรับไข่มุกสีน้ำเงินมาใส่ไว้ในถุงหน้าท้องด้วยความเต็มใจ และแล้วเขาก็ออกเดินทางพร้อมกับท้องโยโย่อีกครั้งหนึ่ง เขาเดินทางโดยไม่ยอมหยุดพักผ่อนเลยและกลับไปถึงวังเจ้าสมุทรทันเวลาพอดี จากนั้นเขาก็รีบกลับบ้านเพราะว่าเขาคิดถึงคุณแม่ แม่ม้าน้ำดีใจมากที่ลูกชายกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย วันรุ่งขึ้น แม่ม้าน้ำชวนเขาไปเยี่ยมแม่ม้าน้ำที่สามีเพิ่งเสียชีวิต เธอกำลังโศกเศร้าอย่างหนัก และห่วงที่ยังไม่มีใครฟักไข่แทนสามี ด้วยความใจดี ม้าน้ำหนุ่มน้อย รับปากจะฟักไข่ให้เธอโดยไม่รีรอ เขาเฝ้าอุ้มท้องฟักไข่ให้แม่ม้าน้ำน้อยด้วยความทนุถนอม2 เดือนต่อมา ลูกของแม่ม้าน้ำนั้นก็ออกมาจากถุงหน้าท้องของเขา เจ้าม้าน้ำตัวน้อยๆคอยว่ายตามหลังเขาเป็นพรวน คงคิดว่าเขาเป็นพ่อของพวกมันนั่นเอง ถึงตอนนี้เขาคิดว่าเขาจะไม่อายเลยถ้าหากว่าต้องอุ้มท้องให้ใครอีก เพราะมันช่างน่าอัศจรรย์เหลือเกินที่ถุงหน้าท้องของม้าน้ำตัวผู้อย่างเขาจะรักษาวังน้ำทะเลอุ่นและชีวิตของลูกม้าน้ำที่น่าเอ็นดูเหล่านี้ไว้ได้